เจ้า หวัดดีเจ้า วันนี้แม่ล่าปามาแอ่วร้านกาแฟเนาะ เฮือนหม่อนเนาะ อยู่ตี้ตำบลวังผางนะเจ้า ละปูนนะเจ้า อำเภอเวียงหนองล่องเนาะ นั่นนะเจ้า เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะเจ้า นี่นะเจ้า อันนี้เป๋นเฮือนเปิ้นเนาะ เป๋นบ้านนะเจ้า บ้านเก่าเนาะ หลังใหญ่เจ้า เป๋นบ้านไม้สักเก่าๆ นะเจ้า บ้านโบราณเนาะ นะเจ้า แล้วเปิ้นเอาตังลุ่มเนี่ยเจ้า ปืนกะล่างนี่เนาะ เป๋นร้านกาแฟเนาะ บรรยากาศในร้านนะเจ้า โซนนี้เป๋นปื๊นบ้านเปิ้นนะเจ้า ปื๊นกะล่างเนาะ ตี้เปิ้นเอาทำเป๋นร้านกาแฟนะเจ้า เจ้า อันนี้ปื๊นกะล่างบ้านเปิ้นเนาะ เจ้า โซนตังในปู้นก็มีนะเจ้า เดี๋ยวแม่ล่าจะปาดูของโบราณนะเจ้า อันนี้คือกลมมิด้านะเจ้า สมัยก่อนเนาะ บ่มีไฟฟ้านะเจ้า ถ้ามีก๋านมีงานเปิ้นจะใจ๊นะเจ้า กลมมิด้าก็คือตะเกียงนั่นนะเจ้า นะเจ้า แล้วอันนี้ตี้กวนข้าวนะเจ้า ตี้กวนข้าวนึ่งเนาะ ข้าวเหนียวนะเจ้า เวลาเปิ้นบดมา เปิ้นจะเอามากวนตรงนี้นะเจ้า ของโบราณเนาะ เนี่ยเจ้า ร้านเฮือนหม่อนเนาะ เฮือนหม่อนหมายถึงบ้านของทวดนะเจ้า เฮือนหมายถึงบ้านเนาะ หม่อนก็คือทวดนะเจ้า ก็คือบ้านของทวดเจ้า ภาษาเมืองเมืองเขาจะฮ้องเฮือนหม่อนนะเจ้า แม่ล่าชอบโต๊ะชุดนี้นะเจ้า หลายหมื่นนะเจ้า โต๊ะชุดเนี่ย ไม้หนาขนาดเลยนะเจ้า ดูไม้เปิ้นละเจ้า ดู งามขนาดเลยเนาะ นี่บริเวณรอบๆ บ้านนะเจ้า แล้วเปิ้นแป๋งตี้นั่งกว้างขนาดเลยนะเจ้า มีกาบฝากงามขนาดเลยนะเจ้า ใผผ่านมาตางนี้ก็แวะแอ่วได้เลยนะเจ้า มีบ่อปลาคาร์ฟตวยนะเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลย อากาศเย็นสบายเลยนะเจ้า เจ้า ร้านเฮือนหม่อนนี่เป๋นจังหวัดละปูนนะเจ้า แต่ถ้าเฮามาตังเส้นจอมตองนี่จะโวยเจ้า เพราะมันอยู่เยื้องๆ จอมตองเนาะ ถ้าเฮาวิ่งถนนเส้นเจียงใหม่จอมตองนะเจ้า เถิงปากตางตะหลี่เนาะ เฮาก็เลี้ยวซ้ายมานะเจ้า เลี้ยวซ้ายมา 8 โลเจ้า ก็เถิงแล้วเจ้า มาเส้นจอมตองจะง่ายกว่านะเจ้า ตะกี้แม่ล่าก็มาเส้นจอมตองเนาะ มาเส้นสันป่าตองมาจอมตองนะเจ้า มาเถิงแยกตะหลี่ก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะเจ้า ใผผ่านมาตางนี้ก็แวะแอ่วได้นะเจ้า บรรยากาศดีมากเลยเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแม่ล่าตวยเนาะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่ล่าเนาะ สวัสดีนะเจ้า